สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงของไทยกำลังโด่งดังนะคะ ขอตามกระแสหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ย ก็เป็นอาหารที่พวกเราเองก็ชอบไม่เบาเลย ตัวข้าวเหนียวเนี่ย เขาก็มีเรื่องเล่าว่ามันมีมาเมนูเนี้ยมันมีมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนู่น แล้วก็ยังมีกล่าวไว้ใน กาบเห่ของคาวหวานของรัชกาลที่2ด้วย แล้วก็ยังมีในช่วงของรัชสมัยรัชกาลที่5ก็ยังกล่าวถึงข้าวเหนียวมะม่วงด้วยว่าเป็นข้าวเหนียวที่เอามากินกับมะม่วง สุกได้เลิศรสนัก แล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็เป็นอาหารของหวานอย่างหนึ่งที่เป็นที่ยอดนิยมกันเลยเชียวค่ะ หรือเป็น ขนมหวานที่อยู่ใน ระดับพรีเมียมเลย เป็นที่นิยมเลยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวข้าวเหนียวก่อนนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู ซึ่งกลางเก่ากลางใหม่ ถ้าเราใช้ข้าวเหนียวใหม่เนี่ย พอเรานึ่งแล้วมามูนกับกะทิเนี่ย มันจะทำให้กลายเป็นเหมือนข้าวเหนียวเปียกไป เพราะว่ามันจะนิ่มเละง่าย ส่วนข้าวเหนียวเก่ามันก็จะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยเม็ดเนี่ยจะแข็งกระด้าง ไม่นิ่มนวลน่ากิน เขาจึงใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูที่กลางเก่ากลางใหม่ เวลาเอามามูนเป็นข้าวเหนียวมูนเนี่ยก็จะนิ่มแล้วก็เม็ดสวยน่ากินค่ะ ไอตัวกะทิที่เขาเอามามูนเนี่ยก็ใส่ กะทินะคะกะทิสด แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยใส่น้ำตาลนิดๆให้มันเน้นไปที่ เค็มแล้วก็หวานปลาแรมปลาแรมมันก็จะออกเค็มมันค่ะไอตัวเค็มเนี่ยมันจะทำให้กะทิออกมันนะคะ เมื่อเขามามูนนึ่งข้าวเหนียวมาเสร็จก็เอากะทิที่คน เขาเรียกอะไรนะคนให้ มันร้อนแล้ว แล้วก็เอาตัวข้าวเหนียวเนี่ยมูนลงไปในน้ำกะทินะคะ รอจนมันดูดน้ำกะทิอิ่มตัวแล้วข้าวเหนียวเนี่ยก็จะนิ่มเป็นเม็ดไก่เม็ดมันแล้วก็แถมอร่อยนิ่มนวลค่ะ จะเป็นเค็มๆมันๆนะคะ ซึ่งเหมาะมากินกับข้าวมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกเนี่ยสมัยก่อนเลยก็จะต้องกินกับมะม่วงอกร่องเท่านั้น เพราะมะม่วงอกร่องจะมีรสหวานเลยค่ะ แต่ช่วงที่มันดิบเนี่ยมันจะเปรี้ยวมากเลย สังเกตนะคะ ผู้เล่าเองเนี่ยจะสังเกตว่ามะม่วงตอนที่มันดิบเนี่ยมันเปรี้ยว แต่เวลามันสุกแล้วมันค่อนข้างจะหวาน เหมือนความเปรี้ยวมันเปลี่ยนเป็นหวานนะคะ หลายชนิด ตอนหลังเนี่ยก็ มะม่วงสุกหลายชนิดที่เอามากินกับข้าวเหนียวมูนก็อย่างเช่น มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งก็มีความหอมหวานเช่นกันค่ะ นี่ก็คืออีกเมนูขนมหวานของไทยนะคะ ที่ตอนนี้เป็นขนมหวานในระดับพรีเมียมเลยค่ะ เป็นที่ยอดนิยม แล้วก็ติดกระแสอยู่ในปัจจุบันด้วยนะคะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ วันนี้ก็ได้มาคุยถึงเรื่องขนม ซึ่งเป็นของหวานนะคะ ซึ่งมีบันทึกไว้ตั้งแต่ในอดีตเลย และ ก็ อยากให้เพื่อนๆและทุกคนได้รับฟังเรื่องราวต่างๆที่สังวาลย์เล่ามาเนี่ย ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมารับชมรับฟัง แล้วถ้าเจออะไรมา เป็นที่น่าสนใจ สังวาลย์จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าแล้วก็ไปหาข้าวเหนียวมะม่วงเมนูเด็ดของพวกเรากินกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ